พาลูกสาวลงมาเล่นบ้านย่า
เด็กน้อยมันไปหมดทุกคน
มาหับ อืมอยู่ในนี้เนาะใครดอกบลมดอก ไปเมียนในไปเมียนใน ผู้
จักปอดตู้มันจะเป็นตู้
เจ้าได้บ่น้อยอยาก ผู้ปูเตรียมน้ำไว้นะ คอมังโมน้ำปลา
เห็นน่ะบ่เห็น
อยู่ไผ มาน้อยรับ <coughs> ถ้าเบิ่งได้คนน้อยเลย มาแล้ว
อย่างเนาะ
เขาเขาถือโทรศัพท์ไปอยู่
กระถืออยู่ทั้งป้าด้วย
โทรไปดู เอาปู่โทรไปดู โทรไปถามดู อ่ะ ไปเบิ่งดู
มาฮอดแล้วแต่ ผู้ อันนั้นยังบ่ทันได้มาเนาะเขาเอื้อยกำลังไปละ ถือ อันนี้นะพี่เด้อพอ
ต้มน้ำอาบ
ไม่เบ่
ไม่หามนี่นะแกนไม่หาม
เออไม่ห้ามอันเฒ่านี้
อืมมันบ้านเรา
อันนี้ต้มน้ำอาบพี่น้อง
หา ไม่หาม
อืม
มา
อันนี้สิเป็นหม่องอยู่ หม่องอยู่ กับพี่น้องเอ้ย อันนี้ก็ไม่ห้ามคือกัน ก็ต้องดังไผเนาะต้มน้ำไว้กินอันนี้ ถือผัดถือยามร้อนเนาะ ก็ <laughs> ตอนนี้ยังร้อนนะเรียเรา น้องกรมารับเอื้อย รับ มานำรถเลย ตื่นแต่เช้า น่าสิกำลังมาเลยพี่น้องเอ้ยแต่ยังบ่ทันฮอด เฮาให้อัน พี่อ้ายไปรับเนาะ เฮาย้านบ่ว่าง ก็เลยให้พี่อ้ายเพิ่นไปรับ
เดี๋ยว ดูด้วยเอาเงินไป
นี่นะสิมาอยู่ในนี่แหละพี่น้องนี่ นอนในเตียงนะเนาะ ถ้าถามเพิ่นเบิ่งสิอยู่จักคืน น่าสิบ่เกินอาทิตย์หนึ่งนี่แหละ
สามคืน
สามคืนบ่
แม่ก็
อืม
สามคืน
สามคืนหรือห้าคืนหรือเจ็ดคืนสูงสุดนะเจ็ดคืน
มีบ่ได้ครับบ่ดูบ่ได้หลายเด้อ
อืม คุมื้อนี้มันบ่คือแต่กี้ แต่กี้นี่คันว่าเผ่าผู้ไทยบ้านเคยหลานี่เป็นเดือน
ลุกไปหากินจน
อืม ไปหากินเฉย
ก็ไปนั่ง
ค่ำมาแล้วก็มากินน้ำร้อนเอา
ไปนั่งเลย
หึ
ไปนั่งจะได้ถามมัน
ไปนั่งไส
บอกโอ้ย
ก่อนดีอยู่นะ
ให้ปูโทรถามดูมาแล้วบ่ คือว่าเที่ยงบ่เขาสิ โทรถามดูปู่
แล้วห้องเดียวอัน
แปดโมงเขาเข้าอันนั้นเขาก็
โหหมอมือนี่ว่า
ออกแล้ว
สิบโมงเลยจังเริ่มสิบโมงจะมาเอา เขาไปเลยแต่เขาหอดแล้วกูไปก็ดิเขาไปก่อนแต่หึง
อืม เออฮอดแล้วแล้วไปนะ
วันนั้นเขาลงไปป้าก็ไปบ่
ไปเขาไหนเศร้ามันเขาอยากเศร้าเขา
ป้าบัดไปคือไปไหน
ร้ายแล้วเขาไหนปินมาแล้ว
โอ้
บัดเมื่อวานนี่มีคนไปนะ
เต็มรถ
ว่าไปแล้วเต็มรถบ่บ่วานนี้เขาไปอยู่นะมีได้ไป
เมื่อวานนี้ค่ะบ่มีคนไปนำ
ว่ามื้อนี้พาเต็มรถ
มื้อนี้สิไปเอาคนกว่า
มื้อนี้ว่างเด้ไปแล้วบ่ได้อยู่แล้วก็เลยไปเผลอๆน่ะแวะตลาดกันอีก ผู้ไปก็ได้ ซื้อของตลาดเด้อาศัยว่าได้ไปเมือง
แต่บ่มีเป็นหมอวายุบ่
ฮะ
บ่มีคนหมอวายุบ่
บ่มี
บ่แล้วครูเอาลงมาแล้วบ่
สิบโมงอัน ทางน่ะโทรมาคือว่าให้ไปนะ น่าสิประมาณสิบเอ็ดโมงพู้นแหล้ว
โทรมาอยู่ไสบ่ได้มีโทรศัพท์
ให้เขาโทรให้บ่จักพอแล้วบอก บอก
ย่าโทรมาแล้วบ่ปู่ ย่าโทรลงมาบอกบ่
อืมอย่างนั้น
อืม
ไปเถอะ
ว่าสิบโมงจั่งค่อยไปเอา
ที่เขาเอาอยู่อ่ะพอดีแล้วเถียงหมอเขาเอาที่เลือดอ่ะ
อืม
เขาหมอเนี่ย
ฉีดยาจังหน่อย มีไปฉีดยาจังหน่อย
ไปหลายคนก็ดีคือกันไปตลาดตะลี่เด้
นั่นแหละเขาจะเว
อืม
อืมเขาจะไปตลาด
ตลาดแต่แล้ว เขาเนี่ยเซาเนาะ
เออว่าเฮิงๆจั่งได้ไปเนาะเฮิงจั่งได้เฮาแล้วก็
ทีนี้โจวุ่นแค่ตลาดอย่างเดียวแล้ว
เออ เผลอๆยังไม่ได้เฮาฮอดหมอซ้ำ
เพ้อ เพ้อเพ้อบ่ทันไปฮอด
นี่แหละข้าลูก
เออมันยัง
เขาเติบแล้วเข้าไปก็
หาซื้อของอยู่ตลาด
ไปแต่แปดโมงไปนั่นแหละ
ในหม้องตัวนี้น่ะสิเป็นน้ำอาบแล้วก็ ดังไฟหม้องนั้น พังใส่แห่เลยพี่น้องเอ้ย ทางในนี่ก็สิเป็น หม้อง แม่สิอยู่ในนี้เนาะ กับลูก
มันก็บอกเน้นไพ่ คนน้อยไปดอก
บ่มีคนเล่นดอกเอ้ย
บ่มีบ่
อือสิมีแต่หม้องอันนั้นกับหม้องอัน
มันก็ฮ้อนโพดนั่นนี่
ผู้เฒ่าผู้ไปเอานั่นแหละ มานั่งมาเว้านำ คันมันร้อนก็ย่างออกมา
มาหรอบ่
หยัง
มาจะขึ้นมานั่งนี่ก็ได้ ห้องอยู่กันเนาะก็เฮ็ดเตียงต่ำๆเลยเนาะ
เออ
ที่แรกห้าก็สิอยู่นี่ ป้าดอันนี้จนฮ้อนเลย
ร้อนวูบๆบ่
อือ
ไฟลุกกองใหญ่กะด้อ
ที่แรกว่า ตอนแรกบางครั้งก็ให้อยู่ไผ
อยู่ไผนี่มันคันอยู่ได้น่ะมันดีแบบว่าเราได้กินน้ำร้อนเนาะแผลเรามันสมานไว มันเซาไว
ไม่ไหว
เป็นได ร้อนข้อยยังว่าเจ้าแบบว่าเอ้ยร้อนหยังเดือนสาม ขนาดอยู่นอกยังร้อน
ควัน
หลายผู้หลายคนก็ถามมาว่าพ่อบ่ได้มาบ่พ่อยังบ่ได้คืนดีกันบ่กับแม่ บ่เด้อพี่น้องเขาเจ้าปะกันแล้วเนาะ บ่ได้คืนดีกัน สงสารแต่หลานน้อยแหล้วเกิดมาก็ได้ บ่มีพ่อ ก็บ่เป็นหยังมีพ่อใหญ่แม่ใหญ่ มีแม่เป็นทั้งแม่ทั้งพ่อให้ มีลุงป้ามีอาวมีอา เฮ็ดแนวใดแหละมันเป็นไปแล้ว มันเป็นไปแล้วก็ต้อง สู้เนาะ เราก็ บ่จักแนวสิเว้าเนาะมัน เป็นไปแล้ว
ไปหาไอ้ง่วยนะโห
เปิดให้แน่
อิหยัง
หาไอ้ง่วย ไปไป
ไผสิไปหาในงัวอยู่เรือนลาว
ปล่อยมันไป
เงื่อนไขของเรา
และ ยันคำมันข่าวหนาวมาอีกเลย ก็อีกสิหอดพูนวันพูนยันมันหนาวมาอีก
มันสิไปโหรถพอสิ
บ่คันวิดวิดอยู่ไผก็ร้อนก็บ่เป็นหยังดอก แต่ตอนนี้อากาศ เริ่มร้อน
เสียงเล็กน้อย
อิหยัง
เสียงผู้ใด
จักเขาไปเล่นไส
เด็กน้อยบ่ไปนำบ่
ไปแต่เจ้าของรถ
อืมอยู่สองคน
สองอ้ายน้องจักเล่นไส
บ่แม่น ได้ยินแต่เสียง
เจ้าก็อยู่ทางในนี่ว่าจักเนาะ
คนมันอยู่ทาง แม่เลี้ยงเดี่ยว
แม่เลี้ยงเดี่ยวสงสารแต่ลูกน้อยแหล้ว อ้ายยังว่าเห็นพ่อเลยเนาะ อันนี้คันบ่มีไผบอกก็บ่ฮู้เด้
อือพ่อตายแล้ว
บ่มีไผบอกดอก
โอ้เขาเจ้าก็เว้าแล้ว
แต่มันก็ฮู้อยู่แล้วมันก็ต้องมา ต้องมีมามีหยัง
คือยังสิบ่ฮู้ ของพ่อยังพ่อบ่ได้ตาย
จักแหล้ว เออ ฮู้ก็คือว่าเลยลางเทื่อก็บ่เห็นกันลางเทื่อพ่อไปเอาเมียทางอื่นเนาะลางเทื่อแม่ไปเอาผัว ก็ไกลกันเข้าเลยเด้บัดนี้
ก็บ่ไกลเด้ปะอีป้าอยู่ไสก็เอาก็อยู่นี่ของก็
อ้าวลางเทื่อไปก็สิไปอยู่นำผัวเด้ซะ
ลูกนี่ซะป้าให้ย่าบ่
ก็ไปนำกันแหล้ว
มี เอฟ ซี ว่าป้าให้ยายเลี้ยงซะ เลี้ยงยังได้พี่น้องเพราะว่ากินนมแม่บ่มีนมเออบ่มีเงินซื้อนมให้ลูกกินเนาะ
แม่น
สิเอาเงินมาได้ไส
เลี้ยงน่ะเลี้ยงได้แต่ว่าต้องลูกออกนมพู้นแหละ
แม่น
จั่งสิ
ไปเลี้ยง
ก็ให้ยายเลี้ยงแล้วก็ แนวใดก็ต้องได้ปะอยู่แล้ว
คันตอนนี้ยังปะบ่ได้
ต้องได้ปะต้องได้ไปหาเงินอยู่แล้วพี่น้องเอ้ยแต่ว่าตอนนี้มันยังไปบ่ได้ดอก
ลูกผู้ใหญ่ก็กินเก่งเนาะ
อืออย่างขี้ร้ายก็หกเดือน
โอ้ย่ามันสิเอาได้บ่
หกเดือนนี่ยังน้อยโพดเนาะ
อืมเราก็เฒ่าแล้ว
ปีหนึ่งนี่เด้อ้ายก็นะ
เฮ้ย ต้นกะ อีต้นกะ ตาแพง มานี่
<laughs>
ได้ มานี่อยากขนมนะ
อย่างขี้ร้ายก็ต้อง ปีหนึ่งซะเนาะ
อืมประมาณปีช่วงปีแล้ว
อืม
มันก็ใหญ่แล้วก็เอาได้แน่
แม่น
อันนี้ผัดผู้เฒ่ามาอุ้มเพิ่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 มจนพาร้านล่มอีก
แต่ว่าแนวใดก็ได้ปะไว้ให้อยู่แล้วเพราะว่า ต้องไปทำงานหาเงิน
ขนาดมาทำเรายังบ่หับเอา
ลูก
รับเดินในเด้อมัน เปิดเน็ตให้ในประชิน ใจสิขาดเลย
คือบ่ซื้อบัตรโลด
ไปแล้วถ้าใครไหม
คลิปนี้ก็ขอลาก่อนเด้อพ่อแม่พี่น้อง
ฝากเป็นกำลังใจนี่เด้อ
ฝากเป็นกำลังใจให้เขยหล่าเด้อเด้
นี่กะ
อ
เนาะคือน้อยกับแพ้ ป่าว่าเมื่อวาน
ผัดในห้างนะผัดบ่มีเนาะ
บ่มี บอกว่า
อัน
ลงมามื้ออื่นจังแวะซื้อ
อัน
เงินก็บ่มีบะ
แพ้พวกอากาศ
หือแฟบเราว่าเราใส่แฟบอันนี้เลย
พวก เออ แพ้แพบเนาะของเด็กน้อยเด็กผิวยังน้อยมันยังบ่ทัน
เอาเด็กน้อยมันยัง เราต้องใส่
เคยพ้อมันต้องใช้ของเด็กน้อย
แม่น แผบนี่ต้องรายเดือนของบ่ทำก็จนรายเดือนเลยได้ใส่แผบเลย
เออจนจะเป็นปี
อืม
จั่งได้ซักแผบ แต่เขาก็ซักแต่ครีมอาบน้ำใช่ป่ะ
มันก็ซัก อืม บ่เดียวมันก็แผบคือกันแต่มันเป็นแผบน้ำเป็นของเด็กน้อย
อืม เออ ไปแล้วพี่น้องพ้อกันใหม่คลิปหน้าสบายดี